วิเคราะห์บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เอซี มิลาน เวอร์ซัส เวโรนา สนาม ซาน ซิโร่ เวลา ยี่สิบนาฬิกา ราคาบอล เอซี มิลานต่อลูกควบลูกครึ่ง ทัศนะและทีเด็ด เจ้าบ้าน เอซี มิลาน ผลงานในลีกเกมล่าสุดเลวร้ายหนักเพราะประชัยต่ออริร่วมเมืองอย่างอินเตอร์มิลานไปถึง หนึ่งถึงห้า แถมเกมกลางสัปดาห์ในศึกแชมเปี้ยนลีกก็ทำได้แค่เจ้านิวคาสเซิลไป ศูนย์ถึงศูนย์ อีกด้วยขณะที่เวโรนา ผลงานในลีกสองเกมหลังสุดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกควบลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่รองทีมเยือนดีกว่าครับโดยมองว่ามิลานที่เล่นกลางสัปดาห์มาหมาดๆน่าจะมีความฟิตที่เป็นรองแต่ด้วยคุณภาพแล้วน่าจะเบียดเอาชนะไปได้แต่คงยิงไม่ถึงเกณฑ์ราคาฝั่งต่อแน่นอน ดังนั้นแนะนำว่าอยู่รองดีที่สุดครับ ฟันธงรอง เวโรนา ฟันธงสกอร์เวโรนาชนะ สองหนึ่ง วิเคราะห์บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีซัสซัวโล เวอร์ซัสยูเวนตุส สนาม มาเปอิก สเตเดียม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ราคาบอล ยูเวนตุสต่อครึ่งลูก ทัศนะและทีเด็ด เจ้าถิ่นซัสซัวโล ผลงานในลีกย่ำแย่ลงแข่งไปสี่นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแมตช์นี้พวกเขาเตรียมเปิดบ้านรับมือทีมแกร่งอย่างยูเวนตุสบอกเลยว่าเจ้าบ้านเจอกับงานยากจริงๆเรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะยูเว่นั้นแข็งแกร่งกว่าเยอะเกมรุกก็มีคุณภาพโดยเฉพาะเคียซ่าและวลาโฮวิชที่กำลังร้อนแรงมากๆเกมนี้เชื่อว่ายูเว่จะบุกมาเชือดเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเฮนับซับมากกว่าครับ ฟันธงยูเวนตุสชนะแน่ ฟันธงสกอร์ยูเวนตุสชนะ สองหนึ่ง วิเคราะห์บอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีลาซิโอ เวอร์ซัส มอนซ่า สนาม สตาดิโอ โอลิมปิโก เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ราคาบอล ลาซิโอต่อครึ่งลูก ทัศนะและทีเด็ด เจ้าบ้านลาซิโอพวกเขามีผลงานที่ย่ำแย่ฟอร์มในลีกฤดูกาลนี้เพิ่งคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแถมกลางสัปดาห์พวกเขาเปิดบ้านเจ้าแอตมาดริดไป หนึ่งถึงหนึ่ง ในศึกแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนมอนซ่า ผลงานในลีกสี่เกมแรกคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเรทราคาเปิดออกมาให้ทัพอินซีฟ้าขาวเป็นฝ่ายเปิดบ้านต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับเพราะฟอร์มของทั้งคู่ห่วยใกล้เคียงงอกันเกมนี้ดูทรงสูสีแน่ๆแถมเพิ่งลงเล่นกลางสัปดาห์ไปหมาดๆอีกด้วยสภาพความฟิตย่อมเป็นรองมอนซ่าแน่นอนเกมนี้อยู่รองมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าค่ะ ฟันธงรอง มอนซ่า ฟันธงสกอร์เสมอ สองสอง สุดท้ายนี้พวกพี่ๆหน้าหีก็ได้ทีเด็ดกันไปครบแล้วฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้น้องด้วยนะคะ